สำหรับนักท่องเที่ยวป้ายไฟตอนกลางคืนที่ฮ่องกงคือเอกลักษณ์สำคัญของเกาะที่ใครๆก็อยากไปถ่ายรูปด้วย เราจะไปดูว่า neon artist แท้ๆที่ฮ่องกงทำป้ายพวกนี้ยังไง ที่นี่คือเกาะที่มีพรมแดนติดกับจีน แต่มีทั้งค่าเงินและทีมโอลิมปิกเป็นของตัวเอง และแบน TikTok ที่เป็นแอปจีนด้วยนะ และเขายังเชื่อว่ามีมังกรอาศัยอยู่ในเกาะที่ต้องเดินทางจากภูเขาลงมาที่ทะเลทุกวัน ก็เลยสร้างรูในตึกให้มังกรผ่านเป็นฮวงจุ้ย นี่เป็นเกาะที่story เยอะมากๆ และนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาฮ่องกงแบบจำความได้ ดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าใจว่าทำไมไฟนีออนถึงเป็นระเบิดในสายตารัฐบาลฮ่องกง เราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของเกาะนี้ก่อน ซึ่งทั้งหมดมันเริ่มมาจากคนติดยา เออไม่ เราหมายถึงคนติดชา แต่จริงๆ เราก็ทั้งคนติดยาและคนติดชาแหละ แต่โอเค เราเริ่มจากชากันก่อนดีกว่า
จริงๆแล้วเรื่องราวของฮ่องกงเนี่ยเริ่มมาจาก ชา ก่อนหน้านี้ค่ะ จีนเป็นประเทศเดียวในโลกที่ monopolize การปลูกแล้วก็ซื้อขายชาแล้วประเทศที่ชอบชามากๆก็คืออังกฤษนั่นเอง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจักรพรรดิจีนรับแค่เงินเท่านั้นในการซื้อขายชาทำให้ที่ UK เนี่ยเอา silver มาซื้อชาเยอะมากจนกระทั่ง silver ในคลังอะร่อยหรอลง ก็เลยเกิดการที่อังกฤษอะเอายาเสพติดชนิดที่รุนแรงมากๆก็คือ opium มาทำให้ชาวจีนอะติด opium ค่ะ จักรพรรดิจีนก็เลยต่อต้าน opium โดยการเท opium ทั้งหมดลงไปในทะเล ซึ่งอังกฤษก็บอกว่านี่เป็นการกระทำที่ยอมไม่ได้ เราก็เลยเปิดศึก Opium War สงครามนี้ดำเนินไปยาวนานมากแต่ว่าสุดท้ายจบที่ประเทศจีนแพ้นะคะ พอจีนแพ้อังกฤษเนี่ยก็เลยต้องทำสัญญามอบฮ่องกงให้ทั้งหมด 99 ปี สาเหตุที่ 99 ปี เพราะว่าตอนนั้นคนที่ทำสัญญาที่เป็นคนอังกฤษเนี่ยบอกว่า 99 ปีก็เหมือนตลอดกาลนั่นแหละ แต่ว่า 99 ปีอ่ะมันไม่ใช่ตลอดกาล แต่ว่าตลอดเวลา 99 ปีที่ฮ่องกงอยู่ใต้อังกฤษเนี่ย อังกฤษก็ส่งผลต่อวัฒนธรรมฮ่องกงเยอะ เช่นมันมีถนนที่นี่ที่เป็นป้ายภาษาอังกฤษ ชื่อถนนภาษาอังกฤษ แล้วก็ชื่อภาษาจีน หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมการดื่มชาแบบชาใส่นมเนี่ยก็เป็นวิธีการดื่มชาที่ชาวอังกฤษเอาเข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นคนจีนเนี่ยก็จะดื่มชาแบบชาดำเปล่าๆไม่ได้ใส่นม
ในช่วง 99 ปีที่ฮ่องกงอยู่ใต้การปกครองของอังกฤษ นอกจากความชอบชาแล้วนะคะ ระหว่างนั้นที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเกิดการปฏิวัติวัฒนธรรม แล้วก็ทำลายความเชื่อ เช่น ความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยที่extreme มากๆไป แต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่ฮ่องกงค่ะ ทำให้ทุกวันนี้เราก็ยังเจอความเชื่อฮวงจุ้ยที่เข้มข้นและแตกต่างจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ฮ่องกง เช่นการดีไซน์ตึกต่างๆ เช่นมีตึกที่ทำเป็นรูเพื่อให้มังกรผ่าน หรือตึกที่สร้างผิดหลักฮวงจุ้ยตึกรอบๆข้างเนี่ยก็จะรีบแก้ฮวงจุ้ยกันใหญ่เลย
ข้างหลังเรานะคะคือตึก Lippo Center ตึกนี้เป็น Financial Center ที่เขาเคลมว่าตั้งแต่ตึกแบงก์สร้างเสร็จเนี่ยเขาแบบว่าเจอเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็ปัญหาภายในต่างๆ มากมาย ปีปีหนึ่งเนี่ยมีคน file complain เยอะมากนะว่าฮวงจุ้ยของเขาว่าถูกรบกวนจนกระทั่งรัฐบาลฮ่องกงอ่ะต้องจ่ายเงินหลายล้านเหรียญเพื่อที่จะชดเชยเหมือนกับว่าจ่ายค่าเสียหายให้ที่คนเหล่านี้สูญเสียฮวงจุ้ยที่ดีไปด้วยตึกต่างๆ ที่สร้างขึ้น
เขาให้ความสำคัญและให้ความละเอียดกับการดีไซน์ตึกมากๆ ทีเนี้ยมันก็เลยลามไปถึงการดีไซน์ป้ายค่ะ เพราะว่ากิจการต่างๆเนี่ยนอกจากเขาจะทำให้ฮวงจุ้ยดีเพื่อเรียกลูกค้าแล้ว เขาก็ยังอยากจะทำป้ายให้โดดเด่นมากกว่าใครเพื่อเรียกลูกค้าอีกด้วย พอมีร้านหนึ่งเริ่มใช้ป้ายที่มันส่องแสงได้อย่างป้ายนีออนแล้ว ทุกร้านก็เลยใช้ตามๆกัน แล้วหลังจากนั้นดีไซน์มันก็เลยเริ่มบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะไปที่เวิร์กช็อปของ Neon Artist เพื่อไปดูว่าป้ายไฟนีออนมันทำยังไงค่ะ
ในการดีไซน์ที่มันสวยงามเนี่ยก็ต้องมี artist อยู่เบื้องหลังค่ะ ซึ่งเราก็ได้ไปเจอ neon artist คนหนึ่งที่ฮ่องกง ซึ่งเป็นคนที่ทำงานสายนี้โดยเฉพาะ แล้วเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าไฟนีออนแต่ละอันที่เราเห็นน่ะ มันเป็นการเป่าแก้วแล้วดัดแก้วขึ้นมาแล้วก็อัดก๊าซเข้าไป ซึ่งก๊าซแต่ละชนิดเนี่ยก็จะให้สีที่ไม่เหมือนกัน เป็นงานที่ละเอียดมากเลยค่ะ แต่ว่าความใหญ่และดีไซน์ที่ซับซ้อนของป้ายเหล่านี้ทำให้บางทีป้ายมันก็หล่นลงมาค่ะทำให้รัฐบาลเนี่ยเขาตัดสินใจว่าป้ายนีออนนะเป็นสิ่งที่อันตราย ถ้าเกิดว่าป้ายไหนไม่ผ่าน safety เนี่ยก็จะโดนเอาออกไป ประกอบกับในยุคปัจจุบันมีป้าย LED ค่ะ ซึ่งเป็นการใช้ไฟเป็นจุดๆๆเป็นดวงๆขึ้นมาทำให้หลายๆร้านเนี่ยตัดสินใจเลิกใช้ไฟนีออนและไปใช้ไฟ LED แทน เพราะว่ามีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็จัดการได้ง่ายกว่าทำให้หลังๆถ้าใครไปฮ่องกงแล้วหวังว่าจะได้ถ่ายรูปกับไฟนีออนสวยๆเนี่ยอาจจะหาไม่เจอแล้ว รวมถึง neon artist ในฮ่องกงเนี่ยเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะ จากการทำป้ายต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นทำงานศิลปะเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น
นี่เป็นประสบการณ์การเยี่ยมเวิร์กช็อปที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของเราเลย เพราะว่าแบบงานที่เขาทำมันสวยมาก คือกว่าจะเป็น neon artist ได้มันไม่ง่ายเลย แล้วแบบการที่ได้มาดูเวิร์กช็อปได้เห็นเขาทำจริงๆ และเห็นความยากของมันอะไรอย่างเงี้ยประทับใจอ่ะ